สวัสดีครับพบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็ อยู่ที่บ่อไม้ครับ บรรยากาศช่วงเช้าเราน้อยก็ ตื่นแปรงฟันนะ ตาทงก็ทาจักรแลนะครับ เราหลับสบายไหม หลับสบาย ไอ้ยุ่ง บอกแล้วให้นอนกับพี่ มีพัดลม <laughs>
มันโล่งเลยเจ้ายักษ์
ฮะ โล่งไหม เมื่อคืนผมก็นอนกับ คันนี้นะครับ คันของเล็กซ์จวด เล็กซ์จวดกลับบ้านนะครับ ครับ ลอกนาครับแถวนี้ นนตื่นอย่างเนาะ เออ เราน้อยก็นอน เจ้ายักษ์ครับเมื่อคืน เจ้าสมพงษ์เดินมาถึงก็น้ำมันเกือบหมดครับ ก็เลยดับเครื่องเลย เออ นั่นก็ แมวนะครับแมว แคทแคทแคท สามหนึ่งสองดีครับ สวยมาก นี่ไม่ใช่ที่ขุดนะครับต้องย้ายไปอีกครับ รอดูว่าเขาจะให้ไปลงที่ไหนนะครับ ฮะ โน่ สอดธงตื่นมาก็ทำความสะอาดรถนะครับ อือไอ
เจ็บกระ
<laughs> มันไอ้นี่เนาะมัน
อันนี้ดี
อืม เราจะทำอะไร อุ่นข้าว
ถ้าเรากินได้เนี่ย
เรากินเลยเลย
ไม่มีลูกชิ้นลูกชิ้นเนี่ย
อืม ฮะ เออ เออครับ อีกทีมงานหนึ่งก็ตื่นแล้ว เอ๊ะ น้ำชา <laughs> แก้กระใสครับให้เลือดหมุน นี่นะครับทีมงาน ทีมงานเจ้าแคทสามสองดีครับ ตื่นแล้วครับ ไปดูเขาหน่อย นี่มาดูคันนี้ครับ มิซูนะครับดูครับ เหมือน เป็นเจ้าคุณปู่เลย <laughs> นอนหลับสบายมากเลยแถวนี้ <laughs> นี่ครับ อู้ สภาพไหม ใช้ในราชการเท่านั้น ดูครับรถนี้ ยางข้าว ทีมงานก็กลับบ้านนะครับ อยู่แค่ ผมเรา น้องนนท์นะครับ ยังไม่มานะ ก็จะเริ่มทำงานแต่เช้านะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ที่ ทำงานนะครับ เฮ้ยเราทำอะไร ทำความสะอาดวะ แน่นอนเถอะ นี่ครับคนขับเจ้ายักษ์ครับ <laughs> ท่อนี่เยอะจริงๆนะเจ้ายักษ์ ดูครับยาง กว้างมากครับ นี่นะครับ เหมือนตัวเดินมันไวข้างหนึ่งนะครับเวลาเดินมันจะดังแต๊ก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 ไม่รู้ว่าดังอะไรนะครับพี่น้อง ถ้าใครรู้บอกหน่อยครับ เดี๋ยวเราให้อพยพไปไหน <laughs> แต่เช้าเลยนะเองไง
น่ารักเมา
ฮะ
น่ารักเมา
นู่ นี่ครับ ทีมงานก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ทีมงานเขานะครับ เช็ครถเช็คอะไรก่อนนะครับ ก็เหมือนกัน เช้าๆก็จะเช็ครถ เตรียมความพร้อมครับ นักรบบางระจันมาจากไหน <laughs> โอ้ ตรงนี้ลอกนาเป็นร้อยไร่เลยนะครับ
นี่อะไรสามสิบ
ใช่ไหม สามสิบไร่ โอ้เยอะเหมือนกัน เขาให้ลอกไปนู่นอีกแต่
เพิ่มมาได้แล้ว
อืม เราน้อยก็เปลี่ยนกรองนะ กรองลูกนี้กรองลูกใหม่ ลูกใหม่แล้วลูกเก่า ลูกเก่า เป่ามาแล้วครับ เช็ดก่อนเลย นะ บรรยากาศตรงนี้ก็ น้ำค้างก็ลงเหมือนกันนะพี่น้อง เสีย เช็ดก่อน
ไหน เอาไพ่เลยวะ
อืม
ไพ่หน่อยสิ
เช็ดช่องกรองเออนั่นแหละ แล้ว เช็ดเอาโล่อย่างนี้ <laughs> หยอกครับหยอกแซวเล่นครับ ฝันดีไหมคืนนะ ฮะ เรา ฝันดีไหม
ฝันว่าหลับตาไปแล้วหลับเลย
หลับเลย <laughs> เพราะว่าหลับตาไปก็หลับเลยครับเราบอกให้มันแน่นอนนะ ในรถมีน้ำไหมครับ น้ำ น้ำกินนะ
อืม
ไม่มี โอ้ย ฝุ่นครับยังไม่ได้เป่าครับ เอา อ๋อไม่ต้องรัดแน่นหรอก
แล้วมันหล่นหาย
ยิ้มก่อน ยิ้มใส่ เอฟ ซี ก่อน เองนี่ไม่ทักทาย เอฟ ซี เลย ครับพี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เช็ครถเช็คอะไรก่อน ทำกับข้าวทำอะไรครับ รอเท่าแก่ครับ รอย้ายครับ ย้ายมาถึงนี่เมื่อคืนก็จะย้ายไปอีกแล้วครับ เขาหาที่ลงยังไม่ได้ครับ สำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ